ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีแอปมาแนะนำนะครับ เป็นแอป เล่นพวกสล็อตบาคาร่านะครับ อันนี้ก็จะมีครบทุกเกมนะครับ สำหรับท่านที่สมัครมาใหม่นะครับ ท่านก็ มา กดตรงนี้ได้นะครับสำหรับใครที่อยากรับ ลุ้นอั่งเปาวันเกิดนะครับ ก็มาทำตามตรงนี้ได้นะครับ ส่วนกิจกรรมนะครับ ก็สำหรับท่านที่เติมเงินนะครับ ท่านมากดตรงนี้มันก็จะแถมนะครับ แถม ตรงนี้ก็เติมหนึ่งร้อยแถมแปดสิบนะครับ เติมสามร้อยแถมสองร้อยสี่สิบนะครับ เติมหนึ่งพันแถมแปดร้อยนะครับ ท่านก็อ่านเงื่อนไขของการเติมเงินโปรตรงนี้ได้นะครับ ก็สำหรับแอปนี้นะครับ ฝากถอนอัตโนมัตินะครับ ก็สำหรับการถอนเงินนะครับ สามารถถอนได้ทั้ง ธนาคารทั่วไปนะครับ แล้วก็ ถอนได้ทาง True Money Wallet นะครับ สามารถถอนได้นะครับ ก็สำหรับท่านที่สมัครมาแล้วนะครับ ท่านก็จะได้รับเครดิตฟรีนะครับ น่าจะ หกเหรียญนะครับ หรือหกบาทนะครับ ไม่แน่ใจ ก็สำหรับวันนี้ผมก็มาอธิบายแอปประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็สวัสดีครับ ขอบคุณครับ